โอเคครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อ่า คราวนี้ก็ถึงคิวของ Baromagnes นะครับ อ่า ก็จะเป็นตัวที่ เท่ระเบิดเถิดเทิง แต่ว่าเทคก็ค่อนข้างเสี่ยงตายนิดนึงนะ ก็ หลายๆคนก็น่าจะรู้นะครับ เทคของ Baromagnes ก็ จะเป็นเทคที่ ต้องมี soul อยู่ในระดับหนึ่งถึงจะเกิดเทคนั้นๆขึ้นนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวค่อยไปอธิบาย เรามาดูที่ตัวเริ่มก่อน อ่า เริ่มหลังจั่วหนึ่งครับ อ่า แล้วก็ไล่ไล่เกตหนึ่งก็โดนตัวไล่ไล่เกตสองไล่ทับ soul charge สองครับ แล้วก็เลือก van หนึ่งใบ บวกห้าพัน อ่า ตัวไล่ไล่เกตสองนะครับ ถูก Baromagnes ride ทับ soul charge สองแล้วก็ เลือกการ์ดเกรดสามหรือต่ำกว่านะครับ จากใน soul อ่า สามารถ call ไปนั้นลงช่อง rear ได้ อ่า มาแล้ว Baromagnes นะครับ คอน van ตลอด turn เรา ใบนี้ power บวก ห้าพัน ตาม การ์ดใน soul ที่มีชื่อ Baromagnes ในชื่อการ์ดนะครับ อ่า ก็คือยิ่งมีเยอะก็ยิ่งแรงนั่นเอง โอ้โอเคครับ auto นี่ยาวนิดนึงนะ auto van ครับ เมื่อใบนี้ตี van counter blast หนึ่งแล้วก็ run text ทั้งหมดตามการ์ดใน soul นะครับ อ่า มี สิบ ใบหรือมากกว่าจั่วหนึ่งแล้วก็ ใบนี้บวกหนึ่งคีย์จนจบ battle นั้น มี สิบห้า ใบหรือมากกว่า อ่าทำการ เลือกการ์ด rear guard ของเราหรือของคู่แข่งก็ได้นะครับ อ่า กี่ใบก็ได้ ให้เอาการ์ดเหล่านั้นยัด soul นะครับ ก็ถ้าเลือกของคู่แข่งก็ยัด soul ของคู่แข่งนะ อ่า จากนั้นนะครับ เลือกการ์ดสองใบจากใน soul เรา call ลงช่อง rear guard อ่า และใบเหล่านั้น power บวกอีก หนึ่งหมื่น จนจบ turn ครับ อ่า ก็คือ ถ้าทำเงื่อนไขครบก็ได้ ห้า wave และขั้นต่ำ อ่า แล้วก็ ยี่สิบ ใบหรือมากกว่านะครับ จนจบ battle นั้นครับ อ่า คู่แข่งจะต้องทำการการ์ดการ์ดจากบนมือ พร้อมกัน สาม ใบนะครับ ถึงจะการ์ดได้ อ่า เทคก็เหมือนแฟกเบิร์กเลยเนาะ แต่ว่าจริงๆอะถ้าเราเล่นต้นเกมอะแล้วเรารู้สึกว่า มือเรามันไม่ป๊อกใช่ไหม เออ แบบว่ามันทำยี่สิบใบไม่ได้ใน soul อะ เราพยายามทำให้ถึง สิบห้า ก็พอนะครับ เพราะว่า แค่ สิบห้า ก็แรงแล้ว เพราะว่ามันได้ ห้า wave อ่า แล้วก็ไอตัวที่ call มาบวกหมื่นด้วย ถ้าเล่นต้นเกมก็ ถือว่าเรียก dam เรียกมือคู่แข่งได้เยอะเลย อ่า ใบนี้นะครับ จะเรียกว่าเป็นท่าปิดก็ได้ จะเรียกว่าเป็นท่ากันตายก็ได้ เมื่อเข้าช่อง rear นะครับ อ่า ถ้า van เป็น Baromagnes อ่า soul charge หนึ่งแล้วก็ใบนี้บวก ห้าพัน จนจบ turn ครับ อ่า จากนั้น cost counter blast หนึ่ง เอาการ์ดกี่ใบก็ได้นะครับ จากใน soul เราที่เป็น normal unit อ่าทำการเอาการ์ดเหล่านั้นที่เราเลือกกลับเข้ากองแล้วก็สับกอง และใบนี้บวก ห้าพัน จนจบ turn ตามจำนวนการ์ดที่เอากลับนะครับ อืม ก็จะเป็นท่าที่เอาไว้ใช้ตอนกองเราจะหมดนะครับ อ่า แล้วก็ยิ่งกลับเยอะก็ยิ่งบวกเยอะ อ่า ใบนี้จะเป็นใบช่วยหงาย dam นะ ก็ auto rear ครับ เมื่อใบนี้ตี hit soul charge หนึ่งอ่า แล้วก็ auto rear ข้างล่างนะครับ อ่า เมื่อจบ battle ที่ใบนี้ตี ถ้าใน soul เรามี สิบ ใบหรือมากกว่านะครับ เอาใบนี้ยัด soul หงาย dam หนึ่ง อ่า auto rear เมื่อใบนี้ตี vanguard นะครับ soul charge หนึ่งอ่า แล้วก็มี active ใน soul นะครับ cost counter blast หนึ่งแล้วก็เอาใบนี้ลง drop soul charge หนึ่งเลือก van หนึ่งใบ อ่า van บวกหนึ่งหมื่นครับ อ่า ใบนี้เมื่อเข้าช่อง rear ครับ ก็ run text ตามการ์ดใน soul นะครับ เจ็ดใบหรือมากกว่า อ่า cost counter blast หนึ่งแล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบ เลือกการ์ดจากใน soul นะครับ เอาขึ้นมือแล้วก็ soul charge หนึ่งถ้ามี สิบสาม ใบหรือมากกว่า แถวหน้าอห้าพันครับ อ่า แต่ว่าไอเทคเจ็ดใบหรือมากกว่าเนี่ย สมมุติว่าเราลงใบนี้ปุ๊บ แล้ว soul เรามีครบกำหนดมันนะครับ อ่า เราอาจจะไม่อยากใช้ไอเทคเจ็ดใบหรือมากกว่าก็ได้ เพราะว่ามันมี cost นะครับ ไอ cost นี่ถ้าเราไม่จ่าย ถ้าเราไม่จ่ายก็ถือว่าไม่ใช้ อ่า ประมาณนี้นะ แล้วก็ไอเทคเจ็ดใบหรือมากกว่าเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเอาพวกตัว key เล่นนะครับ อย่างเช่นอาจจะเอา Baromagnes ขึ้นมือเพื่อเพอ turn หน้า หรือไม่ก็ พี จี Over หรืออะไรต่างๆ ที่เราแบบต้องใช้นะครับจากใน soul เพราะว่า deck นี้มัน soul เยอะนะ เพราะงั้นไอ้พวก trigger อะเข้า soul แน่นอน แล้วก็ พี จี ด้วย อ่า ใบนี้ก็ค่อนข้างเก่ง เมื่อเข้าช่อง rear นะครับ ถ้า van เป็น Baromagnes อ่า จ่ายสองจี้ จากนั้นเลือก normal unit ไม่เกินสองใบนะครับ จากใน drop อ่า เอากลับเข้าใต้กอง แล้วก็ soul charge สอง front rear ครับ ตลอด turn เรา ถ้าใน soul เราเป็น สิบห้า ใบหรือมากกว่านะครับ หรือว่าจำนวนครั้งที่ soul charge ใน turn นี้คือ สาม ครั้งหรือมากกว่านะครับ ใบนี้ power บวกอีก หมื่นห้าพัน อืม ก็ค่อนข้างเก่งก็จะเป็นการวนกองเหมือนกันนะครับ จ่ายสองจี้เพื่อเอา normal unit กลับเข้าใต้กอง อ่า เพื่อวนกลับมาเล่นใหม่ หรือไม่ก็วนเพื่อ soul charge ได้ เพื่อไม่ให้ deck out อะไรอย่างนี้ อ่าใบนี้นะครับ เมื่อเข้าช่อง rear จากมือ ถ้า เอ่อ อ่า โอเค ถ้างั้นค่อยๆอธิบายดีกว่า ทำการโชว์การ์ดเกรดสามที่ชื่อบาโลแมกเนตนะครับ จากใน ride deck อ่า หรือว่า van เราเป็นบาโลแมกเนตนะครับ อ่า เลือกการ์ดจาก drop หนึ่งใบ เอายัด soul จากนั้น อ่า ถ้า van เราเป็นบาโลแมกเนตนะครับ ในชื่อการ์ด ใบนี้ power บวก ห้าพัน จนจบ turn อ่า ก็อาจจะยัดพวกตัวเล่นสำคัญนะครับ อย่างเช่น ไอ้ม้าโพนี่นะ เผื่อแบบว่ามันลง drop ไปแล้วก็จับยัดก็ได้ เอ้ย ขออภัย มันมีเทคหนึ่งนี่หว่าลืม อ่า auto ครับ เมื่อใบนี้ถูกดูดเข้า soul จากช่อง rear นะครับ อ่า ถ้า van เป็นบาโลแมกเนต อ่า จั่วการ์ดหนึ่งใบ พี จี มือหนึ่งใบไม่ต้องทิ้งครับ อันนี้ก็ basic อ่า ไอเนี้ยแหละตัว combo โหดๆของ deck นี้เลย เมื่อเข้าช่อง rear ครับ soul charge หนึ่ง แล้วก็ auto rear เมื่อมีการ์ดเข้า soul โดยความสามารถ soul charge นะครับ อ่า ถ้า van เราเป็นการ์ดเกรดสามหรือสูงกว่า ใบนี้ power บวก ห้าพัน จนจบ turn ครับ อ่า เทคก็อารมณ์เหมือนโดลินในดักเรกูล่าเลย เห็น soul charge เยอะก็บวกเยอะครับ stack ได้ อ่า โพนี่ Active Soul บายใบนี้ครับ แล้วก็ soul charge สอง อ่าไอเนี่ยแหละตัวสำคัญเลย ที่ทำให้เราเก็บ soul ได้เยอะขึ้นนะครับ คอน rear ถ้าใน soul เรามี สิบ ใบหรือมากกว่าใบนี้ power บวกอีก หมื่น อ่า แล้วก็ Active rear ต่อ turn ครับ counter blast หนึ่ง จนจบ turn นะครับ ถ้าเราทำการ soul charge โดยเทคของการ์ดนะครับ อ่า จะจะเพิ่มจำนวนการ soul charge เข้าไปอีกหนึ่งอ่า อย่างเช่นเรา soul charge สองใช่ไหม มันก็จะเบิ้ลไปอีกหนึ่งนะครับ ก็กลายเป็น soul charge สาม ถ้าเรา soul charge สามก็จะเบิ้ลไปอีกหนึ่งกลายเป็น soul charge สี่ ประมาณนี้นะ อ่า คียัดไส้ ดอเพิ่มชิล คีฮิว โอเวอร์เคแดงเอามาปั้น wave นะครับ ก็เช็คเจอเลือก rear หนึ่งใบที่ลุกอยู่ อ่า ได้รับเทค เมื่อมันตีเสร็จทำการลุก อ่า แต่ถ้าเราไม่เลือกก็จั่วหนึ่งแล้วก็เลือก normal unit หนึ่งใบจากมือนะครับ call ลงช่อง rear อ่า เป็นออเดอร์ของ Baromagnes นะครับ อ่า counter blast หนึ่ง ถ้า van เป็น Baromagnes ในชื่อการ์ดทำการ soul charge สาม จากนั้นเลือก van หนึ่งใบครับ van ได้รับ text ต่อไปนี้จนจบ turn อ่า คอน van ถ้าใน soul เรามี สิบ ใบหรือมากกว่า แถวหน้าอห้าพันครับ อ่า พี จี กัน triple drive อ่ะคร่าวๆก็ ทำยังไงก็ได้ให้ โซของ Baromagnes มันเป็น สิบห้า นะครับ ขั้นต่ำนะ อาจจะไม่ต้องมองถึง ยี่สิบ ก็ได้ ขอแค่มันได้ ห้า wave มันก็เก่งแล้วสำหรับ deck Baromagnes นะครับ อ่าโอเคครับ ไปพบ gameplay กัน อ่าโอเคครับ ถ้าเริ่มก่อนได้ก็จะมีชัยไปมากกว่าครึ่งแล้ว เพราะงั้นขอเริ่มก่อนนะ นี่ไง อ่าโอเค ไม่เป็นไร เอาขี้กลับไปใบหนึ่ง โอเค มือค่อนข้างแหลมเลย
スタンドドロー。ライドです。
เดี๋ยวเราจะทิ้งโพนี่นะครับ เพราะว่าเราจะใช้ตัวเกรดสองยัดเอา
ターンエンド。
ตัว โอ้โห สองใบเลยเหรอ อ่า ทิ้งไปก่อน
エネルギージェネレーターをセット。
ตัวเริ่มครับ โอ้ ดีดีดีชอบ อ่ะ แห่หน่อย
ヴァンガードに
ตีแวน
ガードです。
ドライブチェック。
โป๊ะ อ่า โอเค เก็บไว้นี้ไว้ เป็นไพ่ตาย
ダメージチェック。
อืม เคครับ ตีไม่เข้าแล้ว อ่า เคไม่เป็นไร ถือว่าแห่วืดจบ turn ครับ
私のターン、ドロー。ライドです。スキル発動です。マテリアルコール。ヴァンガードにアタックです。
อ่า โอเคครับ ปล่อยเลย ไม่ต้องคิดเยอะ
ノーガード。
ドライブチェック。
โนกาโด
ヒールトリガー。
โอ้ย ฮิว ชิบหายแล้ว
パワープラス。
อย่างนี้ที่เราทำมาก็สูญเปล่าหมด เพราะเราพยายามอยากกดแดมมันเยอะๆนะครับ อุ้ย หูย ตัวสำคัญ ไปซะแล้ว จัว อ่า ทิ้งโพนี่ไป มันมีตัววนเยอะ โป๊ะ อ่า โซก็ไม่แย่เท่าไหร่นะ ติดคีย์ไปใบหนึ่ง เอ้ย จะ จะไอ้นี่ จะเลื่อนลง ข้อ เทคครับ โซลิชาร์เจอร์ อืม โซได้พีจีว่ะ ถ้างั้นเราต้องแห่
コール。
อ่า เทคครับ
キル発動。
โชว์ Baromagnes จาก ride deck เอาโพนี่ยัด อ่าแต่ไม่บวก power นะ เพราะว่า เอ่อ van เราต้องเป็น Baromagnes ก่อนนะครับ ถึงจะบวก ห้าพัน จากนั้นโพนี่ก็ยังไม่ต้องใช้เทค
ヴァンガードにアタック。
อ่ะเมื่อตี
キル発動。
van ครับ soul charge นั่นไง พี จี อีกแล้ว
ダメージ
แล้วมันจะตก trig ใช่ไหม ไม่ใช่ เราไม่ไว้ใจ เพราะงั้น
ヴァンガードにアタック。
เอาข้างเบาสุดตีก่อน
ガードです。
ヴァンガードにアタック。
ตี van ครับ สองสาม
ノーガード。
ドライブチェック。
เช็คกือ ถ้าเรารอด turn หน้าได้ เราอาจจะปิดได้เลยนะ
ダメージチェック。
แต่เดี๋ยวต้องดูก่อน เพราะว่าฝั่งนู้นก็มี triple drive นะครับ
ターンエンド。
スタンドドロー。
ไม่ใช่ triple drive ดิ มัน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมจำไม่ได้ว่ามันนับเป็น อ๋อ ไม่ใช่ เออ ถูกแล้ว มันคือการบวกหนึ่ง drive
ペリアルコール。
แต่มันก็ได้เช็คสามใบนั่นแหละ
ペリアルコール。
อ่า ต้องรอดูนะครับว่าจะรอดไหม เพราะว่าก็ถ้าดูจากรูปทรงก็ค่อนข้างจะรอดยาก
コールです。ヴァンガードにアタック。キル発動。
ขอแค่มันไม่ติดคีย์มาสองใบอะ น่าจะไหวอยู่ อ่า ลุ้น
ノーガードだ。
ドライ ブチェック。
no guard โอเค ดอกแรกรอด
ドライブチェック。
ดอกสอง อ้าว วิวาเช่สองใบแล้ว
ドライブチェック。
ดอกสาม อ้าว โอเค ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับที่มันไม่ติดคีย์มาเลย
ダメージチェック。
โอ้โห แต่เราก็เสียตัวเล่นเยอะเนี่ย
キル発動。ヴァンガードにアタックです。
ข้างนี้สองสาม อ่ะ รับไปก่อน
ノーガードだ。ダメージチェック。ヒールトリガー。
heal trigger heal ได้ด้วย heal อะไรดี heal นี่แล้วกัน power ให้ van ครับ
パワープラス。
ヴァンガードにアタックです。
อ่ะ รับเข้ามานะ เพราะว่าเราต้องใช้
ノーガードだ。
counter blast เยอะ
ダメージチェック。
โอ้โห แต่ตอนนี้ในโซเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่แฮะหมายถึงตัวที่วิ่งออกมามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราต้องหาตัวในโซจำๆไป เอาทิ้ง ทิ้งนี่ไป ไลโด เพราะงั้นขอ soul charge ตัวเล่นหน่อย อะไรก็ได้ นิดนึง เอานี่ออกมา อ่าเทคครับ เห็น soul charge บวกห้าพัน บวกห้าพัน จากนั้นจะทำการ soul charge แบบระเบิดระเบ้อทำการกด text counter blast หนึ่งครับ อ่าเมื่อเราทำการ soul charge ก็จะ เพิ่มไปอีกหนึ่ง เดี๋ยวนะกดอะไรก่อนดี กดโพนี่ก่อนแล้วกัน อ่าบายครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า ที่เราเห็นก็คือบาโลแมกเนตเต็มโซเลยน่าจะสองใบแล้ว ถ้าตามไม่ฝาดนะเดี๋ยวขอเช็คก่อน หนึ่งสองโอเคใช่จริงด้วย จากนั้นคำนวณ counter blast ปึ๊บ
オーダー発動。
โอ้ โอ้ คาตาเลย แต่ตัวเล่นมันไม่เข้า soul เลยอะ มันเข้าแต่ไอ้บาโลแมกเนตนะครับ แต่แค่นี้ก็น่าจะมากพอที่ทำให้คู่แข่งไม่กาดได้แล้ว อืมไอ้นี่ก็ต้องใช้เดี๋ยวนะ เล่นไอ้นี่ดีกว่า เพราะงั้น คอทับลงไป กดเทคครับจ่ายสองจี้ เอาสองใบกลับเข้าใต้กองจากนั้น soul charge สอง อ่ามันเบิ้ลอีกหนึ่งจากเทคของไอตัว ชื่ออะไรนะ อ๋อโอเค อ่า บวกอีก แล้วก็บวกอีก
パワープラス。
อ่ะ อย่างตอนนี้เต็มที่ก็ได้ สิบแปดใบนะครับ ก็ไม่เป็นไร เพราะถือว่าคุ้มแล้ว ไม่น่า ไม่น่าจั่ว เสียไอ้นี่ด้วย เสียจี้หมดเลย แต่ไม่เป็นไร เอาข้างเบาสุด สาดสด
にアタックだ。
ฉลาด มันเสพเลย
インターセプト。
เพราะว่าเราดูดเลียมันได้นะครับ
ガードにアタック。
ノーガード。
ก็ถือว่าเป็นการป่วนบอร์ดมันด้วย
ダメージチェック。
อ่า พี จี มาซะ โอ้ แสนเลยเหรอ กดเคาน์เตอร์บาร์ครับ ได้จั่วด้วย แล้วก็บวกหนึ่งคี
クリティカルプラス。
จากนั้นทำการดูดเรียกการ์ด อ่า ดูดของมันด้วย เราดูดแค่สองใบนี้พอครับ เก็บข้างหลังไว้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จากนั้นคอออกมา ไอ้นี่และ ไอ้นี่ละหนึ่ง เพราะว่าพลังเยอะ อีกตัวหนึ่ง อันนี้หมื่นแปดเหรอ อีกตัวหนึ่งเอานี่ก็ได้ ปึ๊บ
パワープラス。
โหแรงอ่ะ อ่า ถูกดูด จั่ว
発動。完全ガードです。
ドライブチェック。ドライブチェック。ドロートリガー。
เออ ดอทิกเกอร์
パワープラス。
ดอได้ แต่ตอนนี้คือ พี จี เราโซ เราโซชาร์จ พี จี ไปเยอะมากเลยตอนเนี้ย เท่ากับว่า พี จี เราจะเหลือในกองหมดเลยเหรอ
ヴァンガードにアタックだ。
อ่าตี
ノーガードです。ダメージチェック。
อ่า ถือว่าเฟลนิดนึงนะ เพราะว่า ตอนแรกคิดว่าจะปิดได้ แต่ว่าไม่เป็นไร
アタックだ。
ถือว่าได้บอร์ดมันเยอะ
ノーガードです。ダメージチェック。クリティカルトリガー。
แต่ว่าก็ต้องระวังเรื่อง
クリティカルプラス。
การจับเรียกกับคู่แข่งยัดโซนะ เพราะว่า
パワープラス。
สำหรับบางเด็กคือโซเยอะมันก็ยิ่งเล่นได้ง่าย
ターンエンド。
อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ
ターンドロー。
แล้วบางตัวก็คือเกิดเทคในโซอีก
ガイド。スキル発動です。ユニゾンドレスなめんなよ。
อ่ะแต่อย่างเงี้ยก็ดีคือคู่แข่งต้องคอเยอะเลย
コールコール。
นี่ไง
ヴァンガードにアタック。
บอดโบ โบบอด อืม เดี๋ยวนะ อ่าโอเค เซฟ
インターセプト。
เซฟหนีเลย
ヴァンガードにアタック。スキル発動。
โอเคครับ ปล่อย เพราะว่าแรงแล้ว
ノーガードだ。
พี จี เราก็ไม่มีด้วย
ドライブチェック。フロントトリガー。
อู้ตกกระจาย
パワープラス。ドライブチェック。
อย่าชี้เลย โอเค สวยงาม ตามท้องเรื่อง
ダメージチェック。
แปะ
ターンエンド。
เอ้ย จบงี้เหรอ
俺のターン、ドロー。
โอ้ย อย่างนี้ผมก็ไอ้นี่น้อยดิ อย่างนี้ก็ไม่มี counter blast เล่น เอ้ย แต่มีตัวไงดำอยู่ น่าจะได้ เดี๋ยวนะ ขออนุญาต คำนวณแป๊บ อ่า แต่ว่าต้องคอตัวไงดำไปอยู่แล้ว ไอ้นี่ก็ต้องคอไปยัด กองใกล้หมดแล้ว แต่ไม่เป็นไร คอ จ่ายสองจี้ครับ ตัวชาร์จสอง อ่า ติดโพนี่ด้วย
発動だ。パワープラス。発動だ。
อ่า บวกเข้าไป
パワープラス。
ตอนนี้โซก็ถึงเป้าแล้ว เพราะงั้น ไอ้นี่ก็หมดประโยชน์ ตัดทิ้งเลย อ่ะ ก็โซชาร์จไปครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้เทคต่อ อ่ะ เห็นโซชาร์จ บวก ห้าพัน อ่า สาเหตุที่ผมไม่กด counter blast หอไอ้นี่นะครับ เพราะว่ากองใกล้หมดแล้ว แล้วก็ ผมต้องการใช้ counter blast ของตัวนี้ด้วย เพราะงั้นก็เลยไม่ใช้ text soul charge เพิ่มนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ quest มันครบไปเรียบร้อยแล้ว อืม
ヴァンガードにアタックだ。
โอเคตีเลย boost ด้วย
カード。
อ่าเทคครับ
発動だ。
ยัดโซ่หงายแดม หมื่นแปดตี
ヴァンガードにアタックだ。
อ้าวกันได้ไหมกันแวนได้เปล่า ขออนุญาตเช็ค พี จี คู่แข่งหน่อย ออกไปใบเดียวเองสวยละ จากนั้น ตีแบบบ้าคลั่ง
ヴァンガードにアタックだ。
ห้าหนึ่ง เบาๆ จากนั้นกดเทคครับ
キル発動
คาตบาร์หนึ่ง การจั่วการ์ดหนึ่งใบ
プラス。
อ่าติดคีย์ด้วย แล้วก็ดูดเรียกการ์ด อ่าดูดเข้าไป อันนี้มันอ๋อโอเคติด resist ช่างมัน จากนั้นคอสองใบ เอานี่ออกมา อีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง อันนี้ก็ได้พลังแรง
ペリオルコール
ข้อ
パワープラス。
อ่าบวกหมื่นบวกหมื่นจากนั้นกดเทคแบบบ้าคลั่งอีก ปุ๊บโซชาร์จติดคีย์ไปแล้วก็บวกห้าพัน นะเคาน์เตอร์บาร์ครับเก็บแม่งให้หมดเลยเล่นท่าเซียน จริงๆไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะแต่ผมแบบคิดว่าน่าจะปิดได้แล้ว เอ้นี่เราลืมโซโพนี่เหรอเนี่ย หรือว่ามันเพิ่งโซติดไป กี่ใบไม่รู้อ่าเล่นท่าเซียนเลย
パワープラス。
อืมบวกอีกเจ็ดหมื่น
キル発動だ。
อ่าพลังลดนะครับเพราะว่าเอาไอ้นั่นออกไปด้วยบาโลแมกเนต
パワープラス。
カード。
ドライブチェック。ドライブチェック。
อืม ตีแวน
ヴァンガードにアタックだ。
ノーガードです。
อ่าต้องโอเวอร์อ่ะไม่งั้นก็ไม่รอดเพราะว่าข้างนั้นแรงมาก
ダメージチェック。
俺だってやるときゃやるぜ。
อ่าโอเคครับคร่าวๆของ deck Baromagnes ก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่าตอนผมเล่นผมทำยี่สิบใบไม่ได้นะ มันขาดไปนิดนึง อ่าโอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ